สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เจ้าของฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
วิจิตราฟาร์มนะคะ ฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นรุ่น
ที่
จับไข่แล้วนะคะ รุ่น สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันแล้วค่ะ รุ่นนี้เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เรากำลังลงไข่อยู่นะคะ วิธีลงไข่ของเขาคือเขาจะลงไข่ในทรายที่มีความชื้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ถึงรุ่นที่เขาจับไข่เนี่ย พื้นที่ด้านล่างเนี่ยเราจะต้องเก็บทำความสะอาดอย่าให้มีความชื้นด้านล่างได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะลงไปไข่เรี่ยราดเลยโดยที่ไม่ลงกระบะทรายที่เราเตรียมไว้ค่ะ กระบะทรายที่เราเตรียมไว้อะความสูงประมาณห้าเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาเขาหย่อนตูดลงไปเนี่ยไข่เขาจะยาวมาก ถ้าสั้นกว่านี้ในกรงนี้จะเป็นตั๊กแตนหนึ่งขีดค่ะ
มันอาจจะทำให้ไข่หักได้
เป็นกรงเอ่อเป็นชุดทดลองเลี้ยงนะคะกับไข่หนึ่งขีดใช่ค่ะ
หนึ่งขีด
โดยเฉลี่ยนะคะสำหรับไข่หนึ่งขีด ถ้าเราเก็บไข่ประมาณสี่รอบ เราจะได้เอ่อไข่เอาไว้ขยายพันธุ์เนี่ยประมาณแปดขีดถึงสิบขีดค่ะ
แปดถึงสิบ
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบเดียวเลยนะคะ เราจะเก็บเอ่อประมาณสี่รอบหรือห้ารอบอยู่ที่ว่าเราอะต้องการปริมาณไข่มากน้อยเพียงใด
เอาเอาจากไข่เลย
ค่ะ
จากไข่เลยที่วางวางทำการฟัก แล้วนับจำนวนวันที่เขาสามารถจะลงไข่ให้เราได้และมีรายได้เกิดขึ้น จำนวนกี่วัน
อ่ะสี่สิบห้าวันค่ะ
สี่สิบห้าวันคือเราที่เก็บไข่เลยถูกไหม
ใช่ค่ะสี่สิบห้าวันได้เก็บไข่เลยในช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวระยะเวลาในการวางไข่จะยาวไปมากกว่านี้ประมาณห้าสิบวัน
อืม ห้าสิบวัน
ใช่ เพราะว่าเขาจะอายุยืนก็คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกิน การเจริญเติบโตจะช้า อายุจะยาว
อาหารของเขาคืออะไร
เป็นหญ้าใบใหญ่ค่ะ ประเภทเนเปียหญ้าหวาน พวกสวิตจัมโบ้อันนี้ก็ได้หมดเลยค่ะ
อย่างหญ้าหญ้าที่อยู่ด้านนู้นถูกไหม
ใช่ค่ะใช่เป็น
อันนั้นคือหญ้าอะไรครับเนเปีย
อันนั้นคือเนเปียค่ะ เนเปียสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ
อ๋อ
เลี้ยงวัวโดยทั่วไป ส่วนมากคนอีสานเนี่ยจะมีหญ้าเกือบทุกบ้านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพราะฉะนั้นก็มาต่อยอดทำอย่างอื่นได้ อย่างเช่นเลี้ยงตั๊กแตนเขาอยู่ง่ายค่ะ เขาชอบแดด
อืม
ชอบแสงแดด ชอบอากาศถ่ายเท ถ้าความชื้นเนี่ยจะอยู่ยากนิดนึงค่ะ เขาชอบอากาศร้อนชื้น
จะอยู่ง่ายกว่า
จะเลี้ยงจะเติบโตดีกว่าค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยนี่เป็นโรงอะไร
เอ่อจะเป็นโดมเหมือนกันค่ะ ตอนนี้จะเป็นโดมแบบลงดินค่ะ
โดม ลงดินหมายถึงเราจะลง
แบบพื้นดิน
จำนวนตั๊กแตนจำนวนเท่าไหร่
อยู่ที่พื้นที่ค่ะ ถ้าโรงนี้จะเป็นที่สามคูณสองเราจะลงประมาณได้ถึงสามขีดถึงสี่ขีดหรือห้าขีดได้เลย
อันนี้คือยังไม่ไม่ลงไข่ถูกไหม
ยังค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเอ่อประมาณสามอาทิตย์ค่ะ ยังค่ะสี่อาทิตย์จะเริ่มติดปีกค่ะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นสามอาทิตย์
ติดปีก
ติดปีกที่แปลว่าลอกคราบครั้งสุดท้าย เขาจะมีการลอกคราบทั้งหมดห้าระยะ ค่ะ
อืม
ลอกคราบระยะที่ห้าก็คือจะเป็นรุ่นที่ติดปีกเลยพอติดปีกเสร็จอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะเริ่มจับคู่ จับคู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มหาที่ลงไข่
อืม
เราเขาจะบ่งบอกว่าเขาจะจับคู่กันเกือบทุกคู่นะคะ
อันนี้คือถาดที่เราเตรียมรับไข่
ใช่ค่ะ
จะต้องเตรียมอะไรบ้างพอบอกคร่าวๆที่ว่าที่อยากเลี้ยงใช่
เวลาลองไข่ใช่ไหมคะ เราสังเกตเห็นว่าเขาจะจับคู่กันเกือบทุกคู่ พอเขาส่งสัญญาณแบบนี้เราก็เริ่มเอากระบะทรายที่เราเตรียมไว้ทรายจะต้องมีความชื้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้ค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ชื้นแล้วก็ใส่กระบะแบบนี้นะคะตีดินให้แน่นแล้วเราก็เอาไปวางไว้ให้เขาให้เขาไข่ได้เลย
อืม อืม
แล้วก็พื้นที่รอบนอกเนี่ยอย่างเช่นที่วางหญ้าหรือวางอาหารเนี่ยต้องไม่ให้มีความชื้นมากกว่าทรายที่อยู่ในกระบะค่ะไม่งั้นเขาจะลงไข่ที่พื้นเขาจะไม่ไข่ในกระบะ ไข่จะเสียหายได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลความสะอาดด้วยเรื่องความชื้นนะคะ
อันนี้คือเขาก็อยู่อย่างนี้ของเขา
ใช่ค่ะใช่ให้อาหารอย่างเดียวไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ
เราก็ไม่ต้อง เรื่องแดดเรื่องลม ที่กังวลที่สุดตอนนี้คือถ้าในการเลี้ยงเนี่ยกังวลเรื่อง
ฝน
ศัตรูของเขา
ศัตรูของเขาคือมดค่ะมดจะเป็นศัตรูของตัวอ่อนใช่ค่ะนี่เป็นวิธีกันมดแบบ
นี่นี่คือการกันมด ถูกไหม กันบ้าน
บ้านๆไปเลยค่ะ
อืม
เนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นคู่แบบนี้จับคู่แบบนี้เลยค่ะ
อืมอันนี้คือจับคู่แล้ว
ใช่อันนี้จะเป็นรุ่นลงไข่เขาจะจับคู่กันอยู่อย่างเงี้ยตลอดค่ะผสมพันธุ์ แบบนี้
อืม
จะไม่หลุดไปเลยไม่หลุดกันไปไหน
อันนี้หลังถ้าเกิดว่าหลังจับไข่เราสามารถจับทอดได้
ใช่ค่ะถ้าจับไข่เสร็จปุ๊บเราก็จับตัวออกได้เลยทั้งรุ่น
อืม
เพราะว่าเขาอายุเขาสั้นค่ะโดยปกติเขาจะมีวงจรชีวิตแค่หกสิบวัน
อืม
พอจับไข่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มทยอยตายค่ะ
ครับ
เขาจะส่งสัญญาณว่าคือเริ่มทยอยตายหมายถึงว่า
คือทางทางฟาร์มของคุณวิจิตราเองก็คือ มีชุดชุดเขาเรียกอะไรชุดพร้อมเลี้ยง
ใช่ค่ะชุดฝากฟักค่ะเป็นชุดฝากฟักก็จะเป็นกรงนะคะกรงพร้อมไข่แล้วก็พร้อมฟักเป็นตัวลูกค้ามารับกลับบ้านไปดูแลต่อได้เลย
ฝากฟัก ก็คือไข่หนึ่งถาด
ใช่
ไข่หนึ่งถาดกรงหนึ่ง
ที่ฟักเป็นตัวแล้วค่ะ
กรงหนึ่ง
ใช่เป็นตัวอ่อนที่แข็งแรงพร้อมเดินทาง
ก็คือไปถึงก็ตั้งก็ให้อาหารเขาเลย
ใช่ค่ะให้หญ้าได้เลย
ตัวเล็กๆนี่ให้ย่ากินได้เลยตัวขาวๆเนี่ยนะ
ตัวขาวๆเนี่ยก็คือเขาฟักออกมาจากไข่ประมาณสามชั่วโมงค่ะเขาจะเริ่มแทะ จะเริ่มหาหญ้าแทะแต่เราสามารถวางไว้ได้เลยเพื่อให้เขาเกาะ
อืม นอกจากหญ้าแล้วมีอะไรบ้างได้ทดแทน
ใบกล้วยค่ะใบกล้วยใบอ้อย
จำเป็นต้อง
ใบไผ่
จำเป็นต้องกล้วยเนี่ยกล้วยชนิดใดก็ได้ขอให้เป็นใบ
กล้วย ใช่ค่ะแต่ว่าจะให้ดีที่สุดจะเป็นกล้วยน้ำว้า
อืม
เขาจะชอบที่สุดคือกล้วยน้ำว้าแล้วก็กินไม่เหลือซากอันนี้จะเป็น
อันนี้คือ
กำลังรองกำลังทำกระบะฟักไข่ให้ลูกค้าอยู่ค่ะ
อืมอันนี้ที่ลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือส่งลูกค้าอันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะจะมีใช่
อันนี้คือ ขุยที่คือมีการแยกใช่ไหม
แยกค่ะแยกใช้เราจะใช้ขุยมะพร้าวปกติเราก็จะซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นะคะก็จะเป็นกระสอบแบบนี้เลยใช่มาถึงเราจะร่อนค่ะกระสอบนี้ประมาณแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วแต่พื้นที่
อืม กระสอบ ก็ ก็จะเฉลี่ยใช้ขุยออกมา
ใช่ ค่ะเราก็จะใช้ ตะกร้าแบบนี้นะคะร่อน
ร่อน อ
ร่อนเพื่อื
ม
แบ่งเป็นสองส่วนค่ะเป็นส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างของกระบะไข่นะคะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวจะมาทำวิธีการ การเตรียมไข่เพื่อฟักเพื่อส่งต่อลูกค้านะคะ
อืม
เดี๋ยวจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ
อ่าลองลองสาธิตเลย
อ่าค่ะก่อนอื่นเนี่ยเราเตรียมกระบะสำหรับการฟักไข่ก็คือสูงความสูงประมาณห้าเซนนะคะห้าเซนติเมตร
อืม
ขุยมะพร้าวเนี่ยจะต้องชื้นนะคะแต่ไม่ใช่ว่าแฉะนะคะชื้นติดมือ
ชื้น
ใช่ค่ะชื้น
ชื้นไม่ถือว่าแฉะ
ใช่ตัวด้านล่างของกระบะฟักไข่เนี่ยเป็นขุยมะพร้าวที่ไม่ต้องร่อนค่ะ
อืม
ใช้ได้เลยแต่ว่าต้องมีความชื้นนะคะเราก็ใส่ลงไปในกระบะแบบนี้เลย กระบะที่เราเลือกอันนี้จะเป็นกระบะสำหรับไข่หนึ่งขีดนะคะจะต้องมีความใหญ่พอที่ไม่ให้ไข่เขาแบบเทินกันนะคะก็คือเราจะต้องเรียงไข่อย่าให้เขาแบบขี่กันไม่อย่างนั้นอ่ะเวลาไข่เขาเป่งอ่ะมันจะไปเบียดกันค่ะ
ไม่ต้องกดแน่นวางเฉยๆ
แล้วมันอาจจะฟักยาก อันนี้ด้านล่างจะต้องกดแน่นนิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ขั้นตอนการเตรียม
ความสูงนะคะใช่อันนี้จะเป็นเตรียมกระบะประมาณสี่เซนค่ะความสูงใช่
สี่เซน
ด้านล่างจะต้องอัดให้แน่นนิดนึงนะคะไม่อย่างนั้นตัวอ่อนเขาจะลงไปข้างล่าง
อืม
อัดให้แน่นให้เขารู้ว่าข้างล่างมันแน่นแล้วเขาลงไปไม่ได้เขาจะต้องขึ้นมาด้านบนอย่างเดียวค่ะ
อืม
ประมาณนี้นะคะอันนี้
อ่าขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมขุยมะพร้าว
ค่ะ ใช่เตรียมขุยมะพร้าวด้านล่างเสร็จต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ
เอาตัวผงตัวผงนั้นยังก่อนใช่ไหม
ยางค่ะนี่เป็นด้านบนของหน้าไข่นะคะอันนี้จะเป็นสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
อันนี้ขั้นตอนต่อไป
เนี่ยเราก็จะเก็บมา
อันนี้คือไข่เขา
ใช่ค่ะไข่ที่เราเก็บมาแล้ว เก็บมาจากกระบะทรายในกุรงนะคะ
อืมนี่ไงค ณผู้ชมนี่คือไข่เขา
คือทางเราเนี่ยจะเตรียมกระบะฟักให้ลูกค้าเลยค่ะโดยที่เราจะกำลังจะทำสาธิตให้ดูนะคะว่าเราเตรียมกระบะฟักยังไง
อ่าขั้นตอนต่อไปเลยครับ
โอเค
อันนี้คือไข่
อันนี้นะคะใช่
ที่เราเก็บมา
ไข่ที่เราเก็บมาเราก็ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยนะคะอันนี้จะเป็นกระบะสำหรับหนึ่งขีด
สำหรับหนึ่งขีดนี่ก็คือจำนวนขนาดกรงที่เราทำมาถูกไหมฮะก่อนจะพัก
ค่ะอพอเราเตรียมกระบะ
นะครับ
ด้านล่างได้แล้วนะคะเราก็นำไข่ที่เราชั่งไว้แล้วนะคะมาเรียง แบบนี้ใช่
เทเลยไม่ต้องแบบทะนุถนอมอะไรทั้งสิ้น
ไม่เป็นไรค่ะเขาอยู่ได้ใช่ไม่ได้บอบบางอะไรขนาดนั้น
จับรูป อืม
แล้วเราก็จัดเรียงไข่นะคะอย่าให้ไข่เขาอยู่บนกันแบบนี้ก็คือเราเรียงให้ให้เต็มกระบะ
เฉลี่ยเฉลี่ยให้เต็มพื้นที่ที่เราเตรียม
ใช่ค่ะ
นี่คือการจัดเตรียมไข่ตั๊กแตนที่จะนำไปฟักในกรงที่เราจัดเตรียมไว้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะ หารายได้พิเศษเสริม รายได้ค่อนข้างที่จะดีใช่ไหมฮะ
ค่ะก็พอเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
อืม ก็นอกเหนือจากอย่างบ้านเรานอกเหนือจากการทำส่วนอื่นๆก็ว่างเว้นจากการไปไร่ไปนาก็กลับมาเราก็มาดูพวกนี้ นะฮะช่วงเช้าช่วงเย็น ก็เป็นการเลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะง่าย วางตากแดด แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการถูกฝนใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนตัวอ่อนตอนที่เป็นตัวอ่อนก็คือระวังเรื่องมดค่ะศัตรูของตั๊กแตนช่วงอ่อนตัวอ่อนก็จะเป็นมดนะคะ
มดนก
ใช่
นกเข้าไม่ค่อยได้
นกนี่จะไม่ค่อยมีผลค่ะเพราะเขาเข้าในกรงไม่ได้ค่ะแต่ว่ามดจะเข้าได้
อืมอันนี้คือการจัดเรียงเรียบร้อยแล้วอันนี้มันคือทับกันไหมไม่ทับ
ใช่ค่ะ ไม่ทับค่ะเราต้องเรียงอย่าให้เขาทับกันให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือจำนวนหนึ่งขีด
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างเยอะ
ฟักออกมาประมาณอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ตัวบวกๆนะคะอยู่ที่ปัจจัยการฟักค่ะก็คืออุณหภูมิแล้วก็ความชื้น
อืม ครับ
ความชื้นเนี่ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อุณหภูมิในการฟัก สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
โอเค
จะเป็นอุณหภูมิที่ฟักตัวได้ดีค่ะ ถ้าอุณหภูมิที่มากเกิน สามสิบเจ็ด องศาเนี่ย เราต้องให้ความชื้น ให้ความชื้นให้ถึงกับความร้อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะสุก ถ้าไข่สุกแล้วก็คือไข่ตาย
อืม ขั้นตอนต่อไปนี่คือการเรียงไข่เสร็จแล้ว
จ้ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เรียงไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือพยายามอย่าให้เขาขี่กันนะคะ อย่าให้เขาอยู่เขาขี่กัน เพราะว่าเขาจะต้องใช้พื้นที่ในการขยายตัว ไข่เขาจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ค่ะ อ่าโอเค อ่าพอเราได้ไข่ที่เราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ขุยมะพร้าวที่เรา
ที่ละเอียด
ใช่ที่เราร่อน
ที่เราร่อนมา
เอาใช่เอาเศษออกแล้วนะคะ
อืม
ความชื้นเหมือนกันค่ะ ความชื้นไม่แฉะนะคะชื้นใช่ชื้น
ไม่แฉะแต่ชื้น จับแล้วรู้สึกว่าชื้น
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยเลยค่ะ
หนาไหม
เออหนึ่งเซนค่ะ
หนึ่งเซน
หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ไม่หนา
ไม่ต้องกดไม่ต้อง
ไม่ต้องกดหน้าดินค่ะ ก็แค่เคลียร์เคลียร์ให้มันแบบเต็มพื้นที่ค่ะ
อ่าโอเค อันนี้คือการ
คือการเตรียมกระบะฟักค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ ใช่ค่ะ พอถึงลูกค้าแล้วลูกค้าจะต้องเปิดฝาออก
เราก็จะเปิดปกติ
พรมน้ำเช้าเย็นค่ะ
อืม
แล้วก็เอาออกตากแดดได้เลย
ครับ
เป็นวิธีการบ่มไข่ที่ธรรมชาติค่ะ จะใช้เวลาประมาณสิบห้าวัน
อ่า การนำฟักก็คือวางไว้ที่กรงเราเลย
ใช่ วางไว้ในกรงที่ป้องกันมดค่ะ
แล้วก็เปิดฝา
เปิดฝาออก
อืม
พรมน้ำเช้าเย็น วางกลางแดดค่ะ
พรมน้ำเช้าเย็น ต้องแฉะหรือว่าต้องชื้นชื้นอย่างเดียว
ชื้นค่ะ ต้องชื้น ชื้นค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เราจะสมมติว่าไม่เคยเลี้ยงเลยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ
ใช่ แล้วก็วางกลางแดด
ก็คือไม่เปียกไม่
อืม
ไม่เปียกไม่เปียกไม่แฉะ
ใช่ค่ะก็คือเราเอามือเขี่ยเข้าไปดู
แต่เรา
เขี่ยให้ถึงไข่ ว่าน้ำที่เราฉีดเมื่อกี้ถึงตัวไข่ไหม ถ้ายังไม่ถึงก็ฉีดเพิ่ม
ถ้าไม่ถึงก็ อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะดูแต่ด้านบนไม่ได้ เราต้อง
อืมนี่ไง
ให้ลูกค้าเนี่ยเขี่ยดูไข่ด้วยว่าเขาโดนน้ำไหม
ก็คือเขี่ยดูได้ปกติไม่ไม่ต้องถนอมไม่อะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ความรุนแรงก็ไม่มีผล
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีผล นอกจากเวลาไข่เป่ง
อืม
ไข่เป่งที่แปลว่าพร้อมจะแตกได้ทุกเวลา
เป่งนี่คือลักษณะเขาจะเป็นยังไง
เป็นสีเหลืองค่ะ โดยปกติแล้วไข่เขาจะเป็นสีน้ำตาลนะแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างใน
เหลือง อันนี้สีน้ำตาล
นี่ค่ะ อันนี้คือไข่ที่เก็บสดๆนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ข้างในฝัก
อืมอันนี้แกะได้ด้วยแกะออกมาไม่เป็นไร
ใช่ค่ะแกะได้ ใช่ ข้างในฝักเขาจะมีประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นฝักยาวๆแบบนี้ค่ะ
อืม นะฮะ
นี่ข้างในฝักเป็นสีน้ำตาล อันนี้คือไข่ใหม่
ท่านผู้ชมดูไว้นะฮะ
ถ้าไข่เป่งแล้วจะมีสีเหลืองค่ะ
อืม
ขนาดจะใหญ่ขึ้น
ครับ อ่าขั้นตอนต่อไปครับก็คือวางและพรมน้ำ
ใช่ค่ะ เปิดฝาวางพรมน้ำแล้วก็วางในกรงป้องกันมดเลย ไม่งั้นมดเขาจะเข้ากระบะ แต่ช่วงที่ฟักตัวเนี่ย
อืม
หนึ่งถึงห้าวันแรกก็คือยังต้องให้ความชื้นอยู่
ก็คือให้เขาอยู่ในนั้นอยู่ยังยังไม่ให้อาหารใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวอ่อนตัวอ่อนเขาจะได้ออกมาง่ายค่ะ
ยังไม่ให้อาหาร
เออวางหญ้าได้เลย วันแรกที่เขาฟักก็คือเริ่มวางเศษหญ้าได้เลย ให้เขาหาที่เกาะหาที่แทะค่ะ สามชั่วโมงแรกเขาจะยังไม่แทะ
อืม อ่า
หลังจากที่ตัวอ่อนเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีดำเนี่ย เขาจะเริ่มหาอาหารกินได้แล้วค่ะ อืมเราก็
อืม
ให้อาหารเขาได้เลย
ก็เช้าเย็น
เช้าเย็นค่ะ เช้าเที่ยงเย็นค่ะ แล้วแต่ว่าเราสะดวกเวลาไหน
เราจะเร่ง
ใช่
เร่งเขา
ใช่ค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลี้ยง อย่างเช่นคนที่ทำงานประจำก็สามารถทำได้เหมือนกัน ให้อาหารตอนเช้ากับตอนเย็นได้ค่ะ แต่ต้องให้ในปริมาณที่มากพอที่เขาจะกินกลางวันได้ด้วย
อืม
ค่ะ เราไม่ต้องยุ่งยากเรื่องน้ำแค่เรื่องหญ้าที่เราต้องดูแลแค่นั้นแหละค่ะ
ทางนี้ทาง
ก็ให้เพิ่มเข้าไปอีก
ทางนี้ทาง ผู้เลี้ยงกลุ่มกลุ่มเลี้ยงตั๊กแตนเช่นเดียวกันครับ
ฟาร์มใหญ่ค่ะ
ฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่ของเราฮะ ฟาร์มอะไรนะฮะ
อุไรฟาร์มค่ะ อันนี้คุณพี่เจ้าของอุไรฟาร์มค่ะ
ฟาร์ม
วันนี้แวะมาเยี่ยมวิจิตราฟาร์ม
อ๋อ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอุไรฟาร์มนะคะ
สวัสดีครับ บริฟาร์มนี่คือคือต้นต้น
ต้นฉบับ
ต้นฉบับในการ
ต้นฉบับค่ะ
นำนำการเลี้ยงตั๊กแตนนำสู่หมู่บ้านอืม
ใช่ค่ะ มาใส่มาสู่ภาคอีสานตอนล่างเลยค่ะ
เนี่ย อันนี้
<laughs> เป็นต้นฉบับของวิจิตราฟาร์มค่ะ
อืม
ก็ อุไรฟาร์มก็อยู่ทางฝั่งโน้นนะคะ <laughs>
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมทางบริฟาร์ม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้มาดู
จะมีอะไร
ฟาร์มใหญ่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะพาไปท่านผู้ชมไปดูทางนู้นค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมฮะทางนู้น
ก็ อืม
ก็จะมีทั้งตั๊กแตนทั้ง
เยอะค่ะเยอะ
โรงใหญ่
จิ้งหรีด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าจะลงอะไรเพิ่มในส่วนของ
ปลาไหล
ปลาไหลด้วยนี่ท่านผู้ชม
<laughs> ต้นแบบต้นแบบอีกแล้วค่ะฟาร์มต้นแบบ
มีปลาไหลด้วย
<laughs> เออ
นะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทางปลาไหลด้วยนะว่าว่าการเลี้ยงปลาไหลจะเป็นยังไงนะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า ใช่ค่ะ เออ
ครับขอบคุณ
ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปชมฟาร์มที่อุไรฟาร์มเนาะจ้า
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเย็นๆแดดร่มลมตกไปเยี่ยมชมกัน
ใช่ค่ะได้ได้ได้
ถึงวิธีฟักไข่แล้วค่ะ
อันนี้คือนันการนำส่ง
ค่ะ อันนี้จะเป็นการจัดส่งสำหรับที่ลูกค้าที่มีออเดอร์มาส่งต่างจังหวัดนะคะ เราจะทำในรูปแบบนี้ส่งลูกค้าค่ะ
อืม ครับ
แต่บางบางเจ้าเนี่ยลูกค้าที่ต้องการเฉพาะไข่เราก็จะส่งแค่เฉพาะไข่ค่ะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็ส่งไปเลย
อืม
อันนั้นเป็นความต้องการของลูกค้า
เฉพาะไข่
ใช่ค่ะ
ในการขนส่ง
ก็ใช้การกระแทกธรรมดา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้
อืม บ้านๆ
เป็นแบบ บ้านๆการเลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะง่ายผมมองแล้วเนี่ยดูเป็นเป็นแบบ แต่ถ้า จะให้ทำระบบในเรื่องของจุดใต้หลังคา อะไรประมาณนี้ใต้หลังคาก็ได้ปกติ
อ๋อเป็นโรงเรือนที่มีหลังคา
ก็จะคือจะดีขึ้น
เอ่อ ถามว่าได้ไหมได้ค่ะสำหรับโรงเรือนเก่าเราสามารถปรับใช้ได้ โดยการที่หลังคาเนี่ยอาจจะใส่เป็นแผ่นใสสลับเพื่อให้มีแสงแดดส่อง
อืม อื
ถึงตัวค่ะ
ม
คือถ้าไม่มีแดดเลยเนี่ยการเจริญเติบโตอาจจะช้า และอาจจะโตไม่ถึงใช่เขาชอบแดด
เขาต้องการคือยังไงเขาก็ชอบแดด ใช่
แดดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยสมมุติว่าคือเราจะปรับใช้โรงเรือนนะคะ ก็แนะนำเป็นใช้แผ่นใสแบบนั้น หรือว่าโรงเรือนที่มีแดดส่องช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอันนั้นก็ไม่มีปัญหาก็สามารถเลี้ยงได้เลย
อืม
ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราแบบใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับอันนี้คือหญ้าขอเออเดี๋ยวขอไปชมหญ้าเนเปีย
ต่อยอดค่ะ ค่ะเนเปียเป็นด้านนู้นเลยค่ะเนเปีย ถ้าเป็นในกระถางเนี่ยตัวอย่างจะเป็นหญ้าหวานค่ะ
ไหนหญ้าหวาน
อันนี้หญ้าหวานนะคะ
นี่คือหญ้าหวานหญ้าหวานก็ได้ปกติ
ใช่ค่ะ ใช่
ต้นเขาจะใหญ่ไหม
ต้นไม่ใหญ่ค่ะ
ประมาณ ก็ปลูกได้เลย
จะใบจะมากกว่าลำต้นค่ะ
อืม
หมดเต็ม
ขึ้นตามหญ้า
หมดเต็ม
อืมมันมันขึ้นมันจะขึ้นตามหญ้าเดี๋ยวขึ้นกินกินแล้วก็
อันนี้คือเนเปียนะครับท่านผู้ชมเลี้ยงปลูกข้างๆบ้าน
ทำลายหญ้า
กินตัว
ก็ขึ้นนะครับ
ก็เอายามาฉีดอีกหญ้าตายหมดอีกเหมือนวันก่อนตรงเนี้ย
นี่พี่แอนของหนูตายหมดแล้วนะ
ข้างๆบ้าน
นั่นตรงเนี้ยเอามาใส่กันก่อน
ง่ายๆพื้นที่ไม่จำไม่ต้องใหญ่
ใช่ค่ะ อันนี้กำลังกำลังจะขยายเพิ่มนะคะ ก็เลยเป็นพื้นที่โล่งๆไปก่อนใช่ค่ะ
อ๋อ คือต้องยกพื้นกันน้ำ
เพราะว่าฤดูฝนเราก็ต้องปรับให้ทัน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะท่วม
อืม โอเคครับท่านที่ที่สนใจจะติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ค่ะ จะมีทั้ง Facebook นะคะ ทั้ง กลุ่มแล้วก็เพจวิจิตราฟาร์ม
เดี๋ยวผมจะขึ้น
ตั๊กแตนปาทังก้าค่ะ
มีอะไรฝากสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่จะเลี้ยงไหมครับ
ก็ การเลี้ยงไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะเริ่มต้นตอนไหนแค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ ขอแค่เราอยากจะเริ่มต้นก่อน
ครับ
การตลาดไม่ยาก การตลาดมีรอบตัวค่ะ ตลาดจะมาหาเราเองถ้าเรามีของ
อืม ก็อยากเลี้ยงตั๊กแตน
ค่ะ สิ่งแรกที่ต้องมีคือ
ก็ พื้นที่
อาหารก่อนค่ะ แหล่งอาหารของเขาก่อน
อาหาร อืม
อาหารสำคัญค่ะ อย่างที่สองคือกรงเลี้ยงหรือโรงเรือน อย่างที่สามก็คือไข่พันธุ์
อืม
ค่ะมีสามอย่างนี้ก็คือเลี้ยงได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับยังไงก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ เลี้ยงนะฮะที่ที่ค่อนข้างที่จะทำรายได้ได้ค่อนข้างที่จะ ถือว่าในในพื้น
ก็เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
ได้อยู่บ้านด้วยนะครับโอเค
ใช่ค่ะ ได้อยู่บ้านของตัวเอง แล้วก็รายได้เนี่ยก็สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
อืมก็ถือเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวิจิตราฟาร์มนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงตั๊กแตนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ